สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ GUNTRUST Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มี โอ บี ดี ปลั๊กอันนึงมาใช้คู่กับ Find My ของ Apple นะครับ ป้องกันรถหายหรือว่ารถหายแล้วเราก็ตามเจอครับ เงื่อนไขของตัวนี้ก็คือต้องมี iPhone หรือ iPad ที่มีเน็ตอยู่ใกล้ๆรถเราแล้วในเครือข่าย Find My เหมือนกับ AirTag เป็นต้น จะใช้คู่กันได้เลยครับ รอบกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ผลิตที่จีนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขยืนยันของ Apple Find My ข้างในกล่องก็จะมี User Manual จะบอกวิธีการเชื่อมต่อ วิธีการค้นหาในแอป Find My ต่างๆ แล้วก็วิธีการติดตั้งครับ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเลยครับ ตัวปลั๊กก็จะไม่มีอะไรมากเลย มีแค่ โอ บี ดี เสียบเข้ารถอันเดียว รุ่น เอ พี หนึ่งร้อย นะครับ แบบนี้ ในกล่องก็หมดแล้วครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาที่โอเคเลย ครึ่งพันเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูในรถกันดีกว่าว่าทำยังไง เชื่อมต่อยังไง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดตั้ง โอ บี ดี Smart Car Key ที่ใช้ร่วมกับระบบ Find My ของ Apple นะครับ อันนี้เป็นหัวต่อ สอง ออก หนึ่ง ก็คือผมต่อไว้ตรงนี้แล้ว ผมก็เลยมีสายอันนี้ออกมา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่มี ก็สามารถต่อตรงนี้ได้เลย
อืม อาจจะดูรกๆไปหน่อยนะครับ นี่ปลั๊ก โอ บี ดี มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ เราสามารถเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ก็ได้เหมือนกัน แต่ของผมมี โอ บี ดี หลายช่อง ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ ต่อเข้าไปครับ นี่
แบบนี้ ต่อเข้าไปตรงๆเลย ปั๊บ แล้วก็เก็บสาย
หลังจากนั้นเรามาดูในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ระบบ Find My นะครับ นี่นะครับ เรากดไปที่สิ่งของ เพิ่มสิ่งของ เพิ่ม AirTag เอ้ย เพิ่มสิ่งที่รองรับ นี่นะครับ iTag เจอแล้ว เราก็กดเชื่อมต่อ ผมจะตั้งชื่อเป็น My Car อีโมจิผมจะเอาเป็นรูปรถนะครับ รถเก๋ง นี่นะครับ จะผูกกับ Apple ไอ ดี ของผมเอง ยอมรับ นี่นะครับ My Car จะอยู่กับคุณ นี่ จะอยู่ตามตำแหน่งเลย สามารถกดส่งเสียงได้ แล้วก็ <coughs> เปิดโหมดสูญหายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท็กต่างๆ กดเส้นทางไปหา เงื่อนไขก็มีแค่ข้อเดียวครับ คือต้องมี iPhone อยู่ในระยะ ห้า เมตร ถึงจะเชื่อมต่อได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆ แนะนำการใช้งานของตัวนี้ครับผม สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ